ไปดูเรื่องของการช่วยเหลือของคณะรัฐมนตรีกันบ้างค่ะ โดยได้มีการอนุมัติมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยกลุ่ม Non-Bank นะคะ ภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วย โดยมี 2 มาตรการหลักค่ะ พร้อมทั้งเปิดให้กลุ่ม Non-Bank นะคะ ขอสินเชื่อซอฟท์โลนจากธนาคารออมสิน โดยสามารถสมัครเข้าร่วมได้ถึง 30 เมษายนนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยของ Non-Bank ภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วย รวมถึงการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำซอฟท์โลนผ่านธนาคารออมสินเพื่อช่วยลดภาระดอกเบี้ยและฟื้นฟูสภาพคล่องของลูกหนี้ส่วนทางด้านนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่ามาตรการนี้ครอบคลุม2แนวทางหลักได้แก่มาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์สำหรับลูกหนี้ที่ค้างชำระก่อนวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ในกลุ่มสินเชื่อรถยนต์รถจักรยานยนต์สินเชื่อส่วนบุคคลและนาโนไฟแนนซ์โดยลดภาระหนี้เหลือ 70% และลดดอกเบี้ย 10% ตลอด 3 ปีมาตรการจ่ายปิดจบสำหรับหนี้เสียไม่เกิน 50,000 บาทให้ลดหนี้ 90% เหลือให้ลูกหนี้จ่ายเพียงแค่ 10% ส่วนที่เหลือรัฐบาลอุดหนุนทางนี้ Non-Bank นะคะก็สามารถที่จะขอสินเชื่อซอฟท์โลนจากธนาคารออมสินโดยยิ่งช่วยลูกหนี้มากนะคะก็สามารถที่จะขอสินเชื่อได้มากวงเงินช่วยเหลือรวม 50,000 ล้านบาทลูกหนี้ที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะที่เว็บไซต์ bot.or.th/คุณสู้หรือว่าสอบถามได้ที่สถาบันการเงินที่ใช้บริการตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2568